สวัสดีครับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับวันนี้ก็มาพบปะกันยามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมีเป็นกล้วยไม้นะครับผมเอื้องสายที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนแดดทนร้อนได้ดีมากๆนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเอื้องสายเชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็บานแล้วครับผมเต็มเลยครับผมนี่ครับ เอื้องสายเชียงใหม่หรือสายล่องแร่งนี่เขาจะเป็นกล้วยไม้ที่สีอ่อนละมุนมากนะครับผม สีค่อนข้างอ่อนละมุนครับผม นี่ครับปากดอกเขาจะเป็นสี อ่อนๆขาวๆไข่ๆนะครับผมแล้วก็กลีบดอกเขาจะเป็น สีม่วงอ่อนๆนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ สายเล็กๆแล้วก็ พูนะครับผมออกดอกตั้งแต่ ต้นเลยครับผมตั้งแต่ต้นกอนู่นครับผม นี่ครับผมเป็นกล้วยไม้ของแซมมี่ใจรักที่เลี้ยงด้วยอินทรีย์นะครับผมครับ เป็นเหมือนกล้วยไม้ที่ตายแล้วแต่เขาจะเป็นธรรมชาติของเขาครับผมเขาจะผลิใบออกดอกนะครับผม ครับ เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ตุ่มๆอยู่นะครับผมนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นสายตุ่มๆนะครับนี่ครับ ดอกตุ่มๆอยู่นะครับผม ครับ ส่วนเอื้องสายเชียงใหม่นี่เป็นไม้แซมมี่ใจรักก็มีนะครับมีจำหน่ายอยู่ครับผมแล้วก็เป็นตุ้ม ที่เราเห็นอยู่ครับผมตุ้มนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ3ตุ้มนะครับผมที่จำหน่ายอยู่นะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อแซมมี่ใจรักมาเพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้3ปีนะครับผมตุ้มนี้นะครับ ครับราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับผม นี่ครับ ครับตอนนี้กำลังออกดอกเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงเป็นม่านนะครับผมเป็นสายระโยงค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่าตอนที่เขามีใบเขาจะสวยมาก ระยะลงมานะครับผมส่วนดอกเขาก็จะเป็น ปากดอกที่อ่อนๆนะครับผมสีไม่เข้มมากนะครับผม ครับ มีเป็นตุ้มแล้วก็เป็นไม้จำหน่ายนะครับผม ครับเอื้องสายเชียงใหม่ครับผม ชอบขี้งัวนะครับผม ตอนนี้ความยาวสายน่าจะอยู่ที่ ประมาณ 1.80 เมตรได้นะครับผม1.80 เมตรหรือเปล่าครับผมตอนนี้ เกือบ2 เมตรอยู่นะครับผม นี่ครับ แซมมี่ใจรักสูง160นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ180เซนนะครับผม ครับ วันนี้ก็ออกดอก แล้วก็นำภาพสวยๆมาฝากพี่น้องกันนะครับผม ครับ ครับ ส่วนไปดูตุ้มที่จำหน่ายก็จะมีนี่ครับผม ครับ ตุ้มตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ตุ้มที่2ที่จำหน่ายนะครับผมไม้3ปีนะครับผม ครับราคาหลักพันนะครับผม ครับ ก็ที่จำหน่ายอีก1ตุ้มก็คือนี่ครับผม ครับมีอยู่3ตุ้มนะครับผมที่เลี้ยงเป็นตุ้มนะครับผม ครับตัวนี้ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันครับผมนี่ครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น เอื้องสายนะครับผมเอื้องสายหลวงลูกผสมนะครับผม ตัวนี้แซมมี่ใจรักก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับผม ตุ้มนี้ครับผมจำหน่ายเป็นตุ้มนะครับผม ครับ ครับตอนนี้มันก็กำลังเริ่มออกดอกแล้วครับนี่ครับ ดอกเยอะเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วครับผมกลิ่นหอมนะครับผม ตอนนี้ตัวนี้จะมีอยู่ที่ประมาณ3ตุ้มนะครับผม ครับ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายครับผมเอื้องสายเชียงใหม่นี่ ปลูกด้วยขี้งัวรดน้ำตอนเช้านะครับผม นี่ก็เป็น รอยหนูเขาเข้าไปทำรังกัดอยู่นะครับผม ยามเย็นๆนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อที่มิจรักมานะครับผม ครับส่วนวิธีการเลี้ยงก็สามารถสอบถามได้นะครับผม เบอร์ 0831120185 นะครับผม ไลน์ ID ก็ 0901245550 นะครับผม สามารถสอบถามแซมมี่ใจรักมาได้ตลอดนะครับผมวิธีการเลี้ยงวิธีการรดน้ำและการให้ปุ๋ย ได้ทุกอย่างนะครับผม เลี้ยงกล้วยไม้สไตล์แซมมี่ใจรักเลี้ยงด้วยอินทรีย์ ง่ายๆสไตล์ศิลปะ สวนแซมมี่ใจรักสวัสดีครับผม